รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Update Thailand ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้เราเปิดรายการกันมาเห็นวิวทะเลสวยงามแบบนี้วันนี้เราพาคุณผู้ชมค่ะมากันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะจะขันก็กระไรอยู่เพราะว่าเช้าไปเดี๋ยวจะเจ็บคอค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวถือว่าเป็นการเปิดบรรยากาศของการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะคะหลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะกับกิจกรรมที่สามารถทำได้ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมของการท่องเที่ยวนั่นเองดังนั้นวันนี้เราก็ต้องไม่พลาดนะคะคุณผู้ชมที่นี่ก็คือชุมชนบ้านทางสายนั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกันค่ะแล้วก็นำทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่มีอยู่ต่างๆเหล่านี้นำมาให้เกิดเพื่อสร้างรายได้ผ่านการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะแต่ว่าที่นี่นะคะการรวมกลุ่มกันแล้วก็กิจกรรมเนี่ยที่มาได้พูดกันไปจะมีอะไรกันบ้างอุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรู้ไปหมดแล้วเดี๋ยวจะไม่ดูรายการของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ค่ะแน่นอนเราได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะแหมเรามีผู้สนับสนุนใจดีแบบนี้แล้วดังนั้นสถานที่ท่องเที่ยวของเราเองค่ะต้องได้รับมาตรฐานชากันด้วยนะคะเพื่อให้สอดคล้องนะคะกับในช่วงของการแพร่ระบาดของวิกฤตโควิด -19 แบบนี้นั่นเองค่ะ ผู้ชมคะส่วนกิจกรรมแรกเช้านี้เลยจะเป็นอะไรฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะเพราะว่ากิจกรรมที่นี่ถือว่ามีความแปลกกว่าที่อื่นเลยละค่ะดังนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมนี้พร้อมๆกันเดี๋ยวตามมาไปเลยค่ะ
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะและนี่ค่ะก็คือกิจกรรมแรกนะคะที่ชุมชนบ้านทางสายเนี่ยเขาได้มีการจัดให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะก็คือเรามาตอนเช้าเราก็ได้ร่วมกิจกรรมนี้นะส่วนนักท่องเที่ยวที่อื่นเนี่ยก็จะเป็น มานอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะตอนเช้าก็เลยมาร่วมทำกิจกรรม ตักบาตรกันที่นี่แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราเห็นชาวพุทธจะต้องทำกันเป็นเรียกว่าเป็นกิจวัตรก็ว่าได้นะคะแล้วก็นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะคะที่ได้มาท่องเที่ยวแล้วก็รายการเราเองก็ต้องฝากผลบุญกุศลนี้ไปให้คุณผู้ชมกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วก็ที่นี่นะคะต้องบอกว่าค่าที่พักนะคะรวมกับค่าเกี่ยวกับอาหารเช้าเนี่ยเขาบอกว่าห้องพักนึงเนี่ยนอนได้2คนอ่ะ700 บาทหลังจากที่มีการเปิดการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มีการวางมาตรการนะคะแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานชาด้วยนะคะ คืออาหารเหล่านี้จากแต่ก่อนเนี่ยที่ต้องมานั่งทานรวมกันแต่กลายมาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวทางของชุมชนนะคะเขาจะนำเซตอาหารแบบนี้ไปวางไว้หน้าห้องหรือว่าบ้านพักของแต่ละคนเลยนะคะอันนี้ค่ะถือว่าเป็นการเว้นระยะห่างด้วยกันนะแต่ว่าส่วนของรายการของเราเนี่ยวันนี้เราก็มาเลือกทานที่ซุ้มนะคะเพราะที่นี่เขาจะมีซุ้มแล้วก็จะมีระยะห่างอยู่แล้วเพื่อที่จะได้มาชมบรรยากาศตอนเช้ากันด้วยหลังจากที่เราเนี่ยไป ทำบุญตักบาตรกันมานั่นเองนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าขอทานข้าวเช้าเลยนะคะ
ความเป็นมาของบ้านทางสายเนี้ยมีสถานที่ตรงนี้ซึ่งเป็นสถานที่ของวัดถ้ำคีรีวงศ์ก็ปล่อยรกร้างอยู่มาเป็นร้อยๆปีแล้วแหละ
อืม ค่ะ
เราก็เลยเกิดว่าเอ๊ะมันมีที่ตรงนี้ทำไงว่าให้มันเกิดแก่ชุมชนดีก็เลยตั้งกลุ่มกันมาจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเริ่มแรกก็เป็นศึกษาดูงานพอจากนั้นมาก็มีหน่วยงานของเพื่อราชการภาครัฐก็จะเป็นทางพัฒนาการชุมชนเพื่อททท.ท่องเที่ยวกีฬาพวกนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ได้เข้ามาสนับสนุนเพียงแค่ไม่กี่ปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งจนได้เป็นท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักจากที่ว่าไม่ใครรู้จักบ้านทางสายเลยจนทุกวันนี้ทางสายโด่งดังไปไกลมากแล้วในโลกโซเชียลอย่างที่พักเราก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่นะ
อืม อืม
ของเราพักแบบง่ายๆชุมชน
ง่าย
จริงๆเริ่มต้นแรกเลยคือเราไม่มีเงิน
ๆไม่มีเงิน
เป็นเต็นท์ก่อนหุ้นเงินกันออกได้เต็นท์5หลังแล้วก็มาคิดกันใหม่จะทำบ้านไม้ไผ่ก็เลย
อืม
หาหุ้นกันหุ้นกันไปหุ้นกันมาได้แค่2หลังครึ่งปีเริ่มมีคนมาพักก็เลยมีการ
อืม
ประชุมกลุ่ม
อ
หาหุ้นเพิ่ม
ืม
ก็เลยได้มา8หลังพอ8หลังก็เริ่มเป็นไม่พออีกแล้วก็เลยเปิดหุ้นไปเป็นฝั่งนู้นอีก
อืม อา อ
8 หืลัง
ม นี่นะความเป็นมาของเสน่ห์บ้านพักที่เป็นไม้ไผ่นั่นเองตกแต่งข้างในนี่ก็สวยงามมากเลยนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรากำลังจะมาทำอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะซึ่งที่ชุมชนแห่งนี้ค่ะตัวพี่เจี๊ยบเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทีนี้กิจกรรมนี้อะค่ะอยากให้พูดถึงนิดนึงถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวไปพักที่นู่นเสร็จแล้วอยากจะมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือหลักเกณฑ์ง่ายๆคือจะต้อง ผ่านอะไรมาบ้างคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วย
ครับทางชุมชนเราก็มีมาตรการคือตามที่รัฐบาลเขาก็ได้กำหนดไว้ซึ่งตอนนี้วัคซีนก็เริ่มกระจายแล้วตอนนี้กิจกรรมดำน้ำก็เริ่มเปิดล็อกก็คือเราก็จะรับลูกค้าที่ได้รับวัคซีน2 เข็มแล้วจึงจะไป
อืม ค่ะ
ดำน้ำทำกิจกรรมนี้ได้จะในจำนวนรับลูกค้าเราก็จะปรับเปลี่ยนไป จากปกติ
อืม
โดยเรือลำหนึ่งรับได้ประมาณ20 คนเราก็จะลดเหลือ10
ค่ะ
คนโดยประมาณนี้ครับ
อืม ก็ประมาณ50% ของลำเรือนั่นเองนะคะแต่ว่าในส่วนของทีมงานแล้วก็ตัวของม้าเองเนี่ย
ครับ
เราเองก็ได้รับการฉีดวัคซีนกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าสู่หลักเกณฑ์ในการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยได้ไปชมบรรยากาศในช่วงหลังของการคลายล็อกบางกิจการบางกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะสำหรับการดำน้ำที่นี่จะไปดำน้ำที่เกาะไหนแล้วลึกขนาดไหนยังไงไหมคะพี่
อันนี้เราเป็นกิจกรรมดำน้ำโดย snorkeling นะฮะก็จะมีความลึกอยู่ประมาณที่
อืม
3-5 เมตรฤดูที่จะสวยอ่ะมัน
ค่ะต้องเป็นช่วงไหนอะคะพี่
ต้องเป็น ที่ช่วงที่ว่าเราใกล้ชิดกับปะการังแบบว่าไม่อันตรายครับก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือน สิงหาคมมันจะเป็นช่วงที่ว่าฤดูน้ำลด
อ๋อ
ลงเยอะแต่ก็บางจุดก็จะไม่พาเข้าไปเพราะว่า มันตื้นมากมันจะเป็นอันตรายกับตัวเราเองและปะการัง
แล้วช่วงไหนที่เป็นช่วงหน้ามรสุมและที่แบบ
โดยถ้าธรรมชาติทุกปีแล้วก็จะเริ่มไปปลายตุลาเริ่มจะเที่ยวทางทะเลไม่ได้แล้วก็อาจจะมาแค่ได้แค่พักผ่อนกับกิจกรรมบางอย่างถ้าว่า
ค่ะ อ๋อ
มีการปลดล็อกก็จะมีเพิ่มกิจกรรมให้แต่ถ้ายังไม่มีก็ได้แค่พักผ่อนอย่างเดียว
อืม ได้แค่พักผ่อนอย่างเดียวมา
ครับเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นมรสุมแล้ว
ก็มารับลมกันไปก่อนแล้วกันอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเป็นว่าตอนนี้เสื้อผ้าพร้อมมากเลยขนตาดึงออกไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะลงน้ำแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำกิจกรรมนี้พร้อมกันนะคะพี่เจี๊ยบก็จะลงไปกับเราด้วยใช่ไหมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อัน อันนี้แถมท้ายนิดนึงลงไปด้วยกันแต่ว่าการดำน้ำของเรานะครับในชมรมเรือของเกาะทะลุอันนี้งดใช้เพื่อครีมกันแดดทั้งหมดเพื่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้เพื่อ save
ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติคือปะการังโดนสารเคมีพวกนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อ ไม่ได้ใช่ถามว่าส่วนตัวนี่ทามาไหมไม่นี่ก็ไม่ได้ทามานะคะ
ครับ
อันนี้เราเองเพราะว่าเริ่มเห็นการประกาศมาแล้ว
ครับ
ว่ายังไงเราก็สำหรับ ครีมกันแดดเนี่ยบางทีก็เราก็ต้องศึกษาดีๆก่อนนะว่าไอ้เจ้ายี่ห้อที่เราใช้เนี่ยคือมันมีสารต้องห้ามหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องศึกษากันด้วยนะคะนี่ต้องขอความร่วมมือทุกท่านเลย
อืม ครับ
นะคะอ่ะนี้เดี๋ยวเราไปลงเรือกันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดำน้ำกัน
ครับ
ค่ะมาค่ะ
โอเค
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงจุดหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดแรกที่ทางของเรือเองเนี่ยจะพานักท่องเที่ยวมาก่อนก็คือมาถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปใช่ค่ะ
ด้านหลังตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่พร
เกาะทะลุค่ะ
เกาะทะลุใช่ไหมคะจริงๆชื่อเกาะนี้ดังมากอยู่แล้วนะถ้า search หาในจังหวัดประจวบเนี่ยก็จะเจอเกาะนี้เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะขึ้นใช่
เนาะเป็นไฮไลท์เลยนะคะแล้วจุดดำน้ำของเราอยู่ไกลจากนี่ไหมคะ
ไม่ไกลค่ะตรงทุ่นนั้นเลยค่ะเรียกเกาะกรวด
อ๋อเกาะ
อ่าวกรวดอ่าวกรวดค่ะ
อ่าวกรวดใช่ไหมคะตรงนั้นน้ำลึกประมาณเท่าไหร่อะถ้าตรงนั้น
ใช่ค่ะ 10 ถึง 8 เมตรค่ะ
อ๋อแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวต้องมานั่งลุ้นดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าเอ๊ะจะเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
เห็นค่ะตรงนี้เป็นจุดที่สวยสุดมีปะการังจานปะการังเขากวางดอกไม้ทะเลปลาเยอะค่ะ
อืม โอ้โฮ แล้วอย่างนี้นี่คือสำหรับนักท่องเที่ยวที่ปกติคือก่อนหน้าโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยเรามีการดูแลยังไงบ้างคะพี่เมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นความสะอาดเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องอุปกรณ์
ใช่ค่ะ
นะพวก snorkel อะไรพวกนั้นหน้ากากอะไรอย่างงี้หมดแล้ว
ก็มีทีมงาน staff เพื่อเป็นการ safeguard ลงน้ำไปกับแขกค่ะจะมีกระดานบอร์ดให้เกาะ
อืม อืม อ๋อ
จะมีเจ้าหน้าที่คอย safety ให้แขกจ้ะ
อืม
ลูกค้าทุกท่านก็จะต้องใส่เสื้อชูชีพ
ค่ะ
ใส่ snorkel ลงไปดำน้ำ ไปผิวน้ำจะตื้นๆก็จะมีหอยเม่นเราก็จะคอย save ให้ค่ะ
อ๋อ
เวลาลงน้ำก็ห้ามเหยียบห้ามยืนบนปะการังใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราจอดเรือเนี่ยอยู่ระดับ8เมตรแต่พอเข้าไปใกล้ๆก็ประมาณ2เมตร3เมตรก็ถึงพื้นแล้วค่ะ
ถึงพื้นแล้วมีแบบว่าบริการถ่ายรูปใต้น้ำด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะจะมีบริการถ่ายรูปใต้น้ำฟรีค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมนะคะใครมานี่ก็จะได้รูปสวยๆกลับไป
ใช่ค่ะ
เตรียมชุดเวอร์วังมาได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
นะคะถ้างั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพบรรยากาศของการที่เราจะไปลงน้ำกันดีกว่าอยากรู้ว่าที่เนี่ยแบบว่าเมื่อกี้สวยยังไงเนาะครั้งแรกเลยนะที่รายการ
โอเค สวยค่ะ
Update Thailand ของเราเนี่ยมากันที่นี่นะคะถ้า
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่พี่พรนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะปล่อยพวกเราเนี่ยลงไปชมปะการังดูดอกไม้ทะเลดูสัตว์น้ำกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นจริงๆแล้วเราเชื่อได้ว่านักท่องเที่ยวเองอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะกับการดำน้ำน้ำตื้นที่เป็นในลักษณะที่แบบว่า ใช้เป็นเสื้อชูชีพกับ snorkel ใช่ไหมคะแต่ว่าในส่วนของม้าเองนะคะที่วันนี้ขออนุญาตว่าจะไม่ใส่นะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย ไปเรียนมาเลยเพื่อรายการ Update Thailand นะคะก็ไปเรียน free dive มาเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะใส่เป็นฟินหรือว่าตีนกบกับ snorkel ลงไปแทนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะต้อง safe สำหรับบุคคลอื่นๆด้วยนะยังไงก็เตือนเอาไว้ด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเนี่ยก็ให้เคารพกติกาที่ ทีมงานของเรือเนี่ยเขาได้มีการกำหนดเอาไว้โดยเฉพาะกับการใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งที่เราลงน้ำนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลงน้ำให้ดูเลยรับรองเลิศไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะไหนๆเราก็หิวแล้วเดี๋ยวต้องให้พี่เจี๊ยบช่วยแนะนำกันหน่อยนะคะเพราะว่าอาหารถิ่นในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปอย่างตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เลยนะครับอันนี้ที่ว่าแบบบ้านๆเลยสำหรับคนที่ว่าขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกอันนี้เขาเรียกว่าเคยคั่ว
บ้านๆ ค่ะ เคยคั่ว
ครับเคยคั่วแต่เดี๋ยวนี้ไม่คั่วแล้ว
มุกมักงงเลยนะคะคุณผู้ชม
<laughs> อันเมนูต่อไปอันนี้ก็ผักพื้นถิ่นเป็นยำมะกรูดแล้วก็ปลาโอ
ค่ะ ปลาโอนี่
อันนี้คือปลาโอย่างตัวนี้ก็เป็นต้มยำ
อันนี้เป็นอะไรคะ ต้มยำ
ก็คือจากไข่ของปลาโอนี่แหละครับที่ขาดไม่ได้กันก็จะมาทะเลก็ต้องได้กินกันก็คือหมึกย่าง
ปลาหมึกเนาะ
ครับหมึกย่างนะครับ แล้วก็เซตหมูกระทะ
ค่ะ
นี่ครับก็คืออาหารที่เราไว้รองรับลูกค้าซึ่งอาหารจริงๆเรามีอยู่ 40-50 เมนูสามารถว่าถ้าลูกค้าอยากได้เนี่ยเราก็จะส่งให้ลูกค้าเลือกดูได้จัดเลือกได้เลย
ดังนั้นเดี๋ยวขอชิมก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะบอกนะคะว่ารสชาติในแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ขอคร่าวๆเท่านั้นนะคุณผู้ชมเพราะหิวมากเลยนะคะ พี่กรอบมากเลยดังก๊อบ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 ในหัวหนูเลยอะคุณผู้ชมแล้วกุ้งสดมากเคยคั่วนะคะ หอมกะทิด้วย แล้วก็มีความกลิ่นกะปิด้วยอร่อยมากเลยหวานๆ ต้องกินค่ะคุณผู้ชมโอ้ดูไข่สิคะ โอ้ยสีหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะไข่ แซ่บมากเลยอ่ะอร่อยมากคุณผู้ชมค่ะ อันนี้แค่3อย่างเท่านั้นเองนะ ผ่านหมดเลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเนี่ยก็ลองติดต่อมาสอบถามก่อนก็ได้นะว่าจะอยากได้เมนูอะไรที่นอกเหนือจากทางรายการของเราเนี่ยนำเสนอแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอใส่แมสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางของพี่เจี๊ยบช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดจะมามีช่องทางไหนบ้างวันธรรมดาเปิดไหมหรือรับแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงค่ะ
ช่องทางการติดต่อของเราทางหลักก็จะเป็น Facebook นะครับชื่อเพจท่องเที่ยวชุมชนนววิถีบ้านทางสายเบอร์โทรก็
ค่ะ
092-394-0556 นะครับเปิดทุกวันครับ
ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เริ่มมีการผ่อนคลายผ่อนปรนอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อได้ว่าคนไทยอยากจะออกมาท่องเที่ยวแล้วเพราะว่าอยู่บ้านกักตัวกันนานเหลือเกินนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมพวกเราเนี่ยยังคงจะต้องตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อโควิด
ใช่
-19 กันด้วยนะคะยังไงเราก็ฝากอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวก็อยู่ใกล้กรุงเทพเหมือนกันเอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้วนะคะ
ครับ
ทางรายการก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วย
ครับ
พาพวกเราทำกิจกรรมหนักหน่วงมากเลยวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม เลือกสถานที่ท่องเที่ยวเลือกร้านอาหารให้เลือกร้านแล้วก็สถานที่ที่มีมาตรฐานชาจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะจะได้สร้างความปลอดภัยให้กับพวกเรากับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้มาแล้วก็พี่เจี๊ยบต้องขอตัวลากันไปก่อนจะลาด้วยภาพการรับประทานอาหารอร่อยๆแบบนี้อวดคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ